I'm walking alone the streets.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับนายอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Sophia Sakuna นั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่าจะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็เป็นลุคที่ยังไม่เคยแต่งมาก่อนนะคะ เป็นลุคที่จะแต่งตาแบบเน้นตาที่มันเฉี่ยวๆหน่อยมีความ foxy eye นะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการทา primer นั่นเอง เพราะว่านามีปัญหารูขุมขนนะคะ ช่วงสันจมูกแล้วก็ช่วงหน้าแก้มอะรูขุมขนมันจะกว้างนิดนึงนะคะ ก็เลยจะใช้เป็น primer ของ Clé de Peau ตัวนี้นะทุกคนตัวนี้คือชอบมาก คุมมันดีนะคะ แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ดีมาก ชอบมากเลยอะ นี่แล้วก็ค่อยๆทาไปเลย ใครที่ผิวมันอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้โอเคเลยนะ เพราะว่าพอทาแล้วนะคะ เขาจะทำให้ผิวเรามี finish ที่ matte ขึ้นนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะไม่ได้รู้สึกว่าหน้า matte หน้าแห้งนะคะ ก็ยังมีความชุ่มชื่นอยู่ แล้วก็คุมมันดีอำพรางรูขุมขนดีชอบมาก วันนี้นะคะนาจะใช้เป็นรองพื้นของ Dior นะคะ Dior Forever นะคะ เป็นตัวนี้ เป็นสูตร matte นะคะทุกคน ค่อยๆแต้มลงไปนะคะ นาจะลงทีละจุดนะ ใช้ฟองน้ำค่อยๆเกลี่ยนะคะ นาชอบ finish ของรองพื้น Dior ตัวนี้มากทุกคนดูดิ เขาให้ผิวที่สวยนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ปกปิดดีด้วยนะ ที่สำคัญคือติดทนมากๆทุกคนเหมาะกับช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่แมสทำอะไรตลอดอะเนาะ มีอยู่วันหนึ่งอะนะเคยแต่งหน้าตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะทุกคน แล้วก็วันนั้นกิจกรรมเยอะมาก ไปยิมไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ไปทำธุระนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ค่อนข้างเป็นวันที่จะ adventure พอสมควรนะทุกคน แล้วก็กลับบ้านมาใช่ไหมสามทุ่มก็ไปยิมต่อนะคะ นัดเทรนเนอร์ไว้เล่นจนถึงสี่ทุ่ม กลับมาดูหน้าก็คือแบบหน้ายังเป๊ะอยู่เลยอะแล้วแบบมีถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ ผิวสวยมากเลยตัวเนี้ย เป็นรองพื้น Dior ที่ชอบมากจริงๆทุกคน ลงเสร็จไปแล้วหนึ่งด้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงอีกด้านหนึ่งกันต่อเลย นี่นะคะหลังจากลงรองพื้นก็จะได้ finish ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลงคอนซีลเลอร์กันต่อนะคะ นาใช้เป็นของนี่เลย Hourglass นะคะ ตัวนี้คือดีงามมากทุกคน ปกปิดดีนะคะ แล้วก็ใต้ตาไม่แตกด้วยนะ มันไม่ crack ใต้ตาเลยดีงามมาก รอยสิวรอยอะไรนะคะ ก็ค่อยๆลงไป ค่อยๆ tap ไปเลยนะคะทุกคน ยิ่งพวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย ต้องค่อยๆ tap อย่าไปปาดเลย เพราะว่าถ้าเราปาดอะเราจะทำให้เนื้อของรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์เขามีความแบบบางขึ้นเนาะ มันก็จะปกปิดพวกรอยดำไม่ค่อยอยู่นะคะ แล้วก็ใช้วิธี tap ๆไปแบบนี้นะคะ เนี่ยคอนซีลเลอร์ของ Hourglass คือดีมากทุกคน ผิวคือแบบตึบนะคะ เสกผิวสวยภายใน สอง นาที ค่อยๆลงไปแบบนี้เลย หลังจากลงรองพื้นเสร็จนะคะทุกคนนะ ชอบเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ วันนี้ใช้เป็นของโกเกนโดนะ ชอบมากดูดิ อืม พับเขานุ่มมากนะคะ แล้วก็แป้งเขาแบบเบลอผิวสวยมากเลยนะทุกคน เป็นแป้งฝุ่นที่มีกันแดดด้วยนะ ชอบมาก แล้วก็ใช้แปรงนะ ปัดแป้งให้ทั่วหน้าแบบนี้เลย ใช้แป้ง spoolie แบบนี้นะคะ ปัดพวกเศษแป้งเศษรองพื้นที่มันติดอยู่กับขนคิ้วออกเนาะ เวลาเขียนคิ้วจะได้แบบไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไร จริงๆคิ้วนี่ข้ามก็ได้เนาะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนแบบถนัดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือแบบชอบใช้ดินสอ ชอบใช้เจล ชอบใช้แบบฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย รูปทรงอีกอะไรอีกนะคะ นะก็เขียนง่ายๆประมาณนี้เลยนะ เขียนตามรูปทรงคิ้วเดิมนะคะ นี่นะคะ หายไปเขียนคิ้วมานะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมา contour หน้ากันนะคะ วันนี้ใช้เป็นของ Fenty Beauty นะคะนาใช้เป็นสี Private Island นะคะ สีสวยมากทุกคน เป็น bronzer สีแบบน้ำตาลติดเหลือง แล้วก็แบบมีเทานิดๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นสีที่นารู้สึกว่ามันขับกับสีผิวแบบสาวผิวแทนที่มีผิวแบบ undertone เหลืองอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ อืม โหนกแก้มชัดแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้อยากได้หน้าที่ค่อนข้างเฉี่ยวนะ มีความเป็น Asian ที่ exotic นะคะทุกคน โหนกแก้มชัดๆ กรามชัดๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนแปรงที่หัวเล็กลงมาหน่อยนะคะ จะเอามาไล่ดั้งแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูจากปีกจมูกเรานะคะ แล้วก็ไล่ตรงขึ้นไปยังหัวคิ้วเลยแบบนี้ นี่นะคะ อืม ดั้งมาแล้ว <laughs> palette ตาวันนี้จะใช้เป็นของ Charlotte นะทุกคน นี่นะคะ จะใช้เป็นสีนี้เป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็จะ cut crease นะคะ เน้นช่วงหางตาแบบนี้เลยนะคะ แล้วนาก็จะค่อยๆเกลี่ยอายแชโดว์นะคะ ให้เขา wing หางออกไปแบบนี้เนาะ ตามันจะได้ดูแบบเฉี่ยวขึ้นนิดนึงนะทุกคน นาจะค่อยๆทาชิดขอบตาเลยนะคะ ทานิดเดียวนะทุกคนเน้นแค่ช่วงหางตานะคะ มันจะทำให้สีน้ำตาลที่เราลงไปสีแรกอะเขาดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะทุกคน ก็ใช้แปรงหัวตัดนะคะ ค่อยๆวิงหางอายแชโดว์ออกไปแบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ นาก็จะใช้อายแชโดว์นะ จิกหัวตาแบบนี้นะ ให้ตาแบบดูเฉี่ยวขึ้น เห็นไหม เฉี่ยวขึ้นเลยนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลที่เราลงไปสีแรกนะคะ มาลงช่วงชิดขอบตาล่างแบบนี้นะคะ เพื่อ blend ให้สีเขาเชื่อมติดกันนะ สีเขาจะได้ดู smooth นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ tap ไปช่วงหัวตาจนถึงกลางตานะคะ ตามรอยพับเปลือกตาเลยนะ เพื่อให้สีบริเวณนี้มันสว่างขึ้นนะคะ นี่นะคะ ติดขนตาเสร็จก็จะประมาณนี้เลยนะ คือตาดูเฉี่ยวมากอะ ตาคมมาก ดูดิ อือหือ ปัดแก้มนะคะ วันนี้ใช้เป็นของชาลอตนะคะ เนี่ย สีสวยมาก แล้วก็เน้นปัดที่ช่วงโหนกแก้มนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันที่ไฮไลท์นะคะ วันนี้ใช้เป็นของ Dior นะ เดี๋ยวจะใช้เป็นสีนี้นะคะ ผสมกับสีนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบแชมเปญผสมกับสีแบบติดบรอนซ์นิดๆนะคะ มีความส้มความทองเนาะ อู้ สันจมูกนิดนึง ใต้ท้องคิ้วนะคะ ก็จะปาก ขั้นตอนการทาปากนะคะ วันนี้นาจะใช้เป็นของ Charlotte Tilbury นะคะ เป็นตัว Lip Pencil นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็อมแดงนิดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เขียนขอบปากเรานะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะทาสีที่อ่อนนิดนึงนะ มันจะได้ดูเป็นแบบฝอแบบสุดๆไปเลยเนาะ อื้อหือ ดูปากดิ ดูแบบฟอฟอเลยอ่ะ มันแบบ อือหือ นี่นะคะ ตัวลิปที่ทาด้านในนะคะ ก็เป็นของ Huda Beauty นะคะ ใช้เป็นรุ่น Demi Matte นะคะทุกคน นี่นะคะก็คือลุคที่ได้ของวันนี้นะคะ คมมากนะทุกคนมีความแบบสายฝอแบบสุดพลังเลยอะคือช่วงตามันจะแบบดูคมดูเฉี่ยวมากนะคะ เพราะว่าเราแต่งแบบ Foxy Eye เนาะหัวตามันก็จะจิกแบบนี้นะคะ แล้วก็หางตาก็จะวิงแบบนี้นะนาชอบนะ เป็นการแต่งครั้งแรกด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนลุคเราดีนะคะ ดูคมขึ้นดูเฉี่ยวขึ้นนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะนาก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องนาด้วยนะคะ เวลานาลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามหรือว่าอยากให้นาทำคอนเทนต์แบบไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนาจะรีบมาอ่านรีบมาตอบทุกคนเลย วันนี้นาก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย